สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานน้ำมันหอมระเหยในประเภทวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาติกันค่ะ แน่นอนค่ะผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยที่จัดอยู่ในกลุ่มวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาตินะคะ สามารถใช้งานในการรับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ด้วยวิธีการใช้งานง่ายๆ นั่นก็คือเราสามารถที่จะหยดในน้ำดื่ม หรือว่าใส่ในเมนูอาหารที่ท่านต้องการได้นะคะ เพื่อที่จะเสริมอรรถรสกลิ่นของอาหารให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่อีกหนึ่งวิธีค่ะที่doTERRAแนะนำและเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆ นั่นก็คือการใช้งานน้ำมันหอมระเหย ใส่ใน Veggie Cap หรือแคปซูลเปล่านี่แหละค่ะ และรับประทานเข้าไป ทีนี้ Veggie Caps นะคะ หรือว่าแคปซูลเปล่าของ doTERRA ค่ะ นั่นก็คือส่วนประกอบของ HPMC นะคะ Veggie Caps ของ doTERRA นะคะ มีส่วนประกอบนั่นก็คือ HPMC ค่ะ เป็นแคปซูลจาก HPMC หรือ Hydroxypropyl Methyl Cellulose นั่นเองค่ะ ซึ่งหมายความว่าส่วนประกอบที่ทำมาจากพืชผัก 100% ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เราหยิบเม็ดแคปซูลออกมา 1 แคปซูลค่ะ มันจะเป็นแคปซูลเม็ดใสๆแบบนี้นั่นเองค่ะ เราเปิดแคปซูลออกมานะคะ แล้วเราก็วางแคปซูลลงไปค่ะ และหยดน้ำมันหอมระเหยประมาณ 1-2 หยด ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในประเภทวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาตินะคะ หยดลงไปสักประมาณ 2 หยดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดแคปซูลให้เรียบร้อยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการรับประทานเข้าไปนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีการใช้งานที่doTERRAแนะนำสำหรับน้ำมันหอมระเหยประเภทวัตถุแต่งกลิ่นรสธรรมชาติค่ะ เพื่อให้ทุกท่านใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยค่ะ